ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะพามารู้จักกับเส้นทางที่เดินเข้าหาความจน แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับ คำว่าความจนนั้นคงไม่มีใครอยากจะพบเจอ หรือปรารถนาเอามาครอบครองไว้ตลอดชีวิต แทบจะทุกคนก็ฝันอยากจะร่ำรวย หรือฝันให้หลุดพ้นจากความจน ผมเองก็เช่นกัน มีความฝันไม่ต่างจากคุณผู้ชม เพราะว่าความจนนั้นค่อนข้างจะน่ากลัว ถ้าหากเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นำพาไปสู่ความจน เรามาดูกันครับว่าเก้าเส้นทางต่อไปนี้ที่จะเตือนสติให้เราได้คิด และทบทวนในการดำเนินชีวิต เพื่อไม่ให้เราหลงเข้าไปในเส้นทางแห่งความจน แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว พฤติกรรมแบบไหนบ้างที่บ่งชี้ว่าเรากำลังเดินทางไปสู่ความจนไปชมกันเลยครับ หนึ่ง เรามีความขี้เกียจติดเป็นนิสัย ความสบายและความขี้เกียจนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เข้าหาความจน และเป็นเครื่องมือในการทำลายความสำเร็จอย่างมาก ถึงแม้ว่าใครๆก็รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อย ที่ยังล้มเหลว และก็มาตาย เพราะข้อนี้ ซึ่งหากเราไม่อยากริเริ่ม เพราะกลัวลำบาก สุดท้ายก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆ ถ้าเราไม่คิดเปลี่ยน ชีวิตก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ อย่าติดสบาย ตามคำโบราณที่ว่า อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยทำกิน ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาจากการนั่งทิ้งลมหายใจไปวันๆ เพราะถ้าอยากได้เงิน อยากรวย อยากสบายกว่าที่เป็นอยู่นี้ เราก็ต้องเรียนรู้ความลำบากเสียก่อนครับ สอง เราใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย ไม่รู้ว่าความสำเร็จคืออะไร คนบางคนนั้นใช้ชีวิตเรื่อยๆ โดยไม่มีการตั้งคำถามว่า แท้ที่จริงแล้วความสำเร็จของตัวเองนั้นคืออะไร และอยู่ตรงไหน ความสำเร็จของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และก็ไม่มีการมาตั้งเป้าหมายความสำเร็จให้กันและกันได้ นอกจากตัวของเราเองที่เป็นคนตั้งเป้าหมาย และถ้าหากเลียนแบบคนอื่น สุดท้ายแล้วชีวิตของเราจะไม่มีทางพบกับความสุขที่แท้จริงได้เลยครับ สาม เราปักหมุดเป้าหมายชีวิตที่ผิด ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง หากเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จนั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือ เป้าหมายที่จะมุ่งไปข้างหน้า และเป้าหมายนั้นต้องชัดเจนว่าต้องเดินไปทางไหน แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยว่าจะให้ชีวิตของตัวเองเดินไปทางไหน จะทำอะไร เดินต่ออย่างไร ขาดกำลังใจ ไม่มีความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่สามารถรู้ว่าตัวเองชอบอะไร มีความสุขกับสิ่งไหน มันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะดึงศักยภาพ ความถนัด และจุดเด่นของตัวเองออกมาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถวางเป้าหมายของตัวเองได้ดี นั่นก็คือ เราต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพัก ทบทวน เรียนรู้ ในสิ่งที่เราตามหามาตลอด และสุดท้ายเราก็จะพบมันเองครับ สี่ เราหยุดพัฒนาตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จนั้น เขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และไม่เคยคิดว่าเขาเก่งพอแล้ว เขายังรู้สึกเหมือนเด็กเสมอ เมื่อเจอคนที่มีความรู้มากกว่าเขา กลับกัน คนที่ล้มเหลว ส่วนมากจะมีความคิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ปิดกั้นความรู้ต่างๆ ที่คนอื่นหยิบยื่นให้ หยุดรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง วางตัวเป็นกลางบ้าง เพื่อจะได้ไม่ลำบากในวันข้างหน้าครับ ห้า เราขาดความรับผิดชอบ คนที่ล้มเหลว ส่วนมาก มักไม่เคยโทษตัวเองเลย มักโทษคนนั้น คนนี้ โทษสถานการณ์ต่างๆ แต่จริงๆแล้ว ตัวเขานั่นเองเป็นคนที่รู้ และเข้าใจมากที่สุด ถึงสาเหตุที่ทำให้ตัวเขาล้มเหลว แต่หลอกตัวเองไปเรื่อย จนสุดท้ายกลายเป็นความเชื่อที่ฝังใจ เลยไม่มีความกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเขาคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาเองครับ หก เราขาดประสิทธิภาพจากความกลัว ความกลัวนั้นเป็นของที่เกิดมาคู่กับธรรมชาติ ความกลัวมันเป็นสัญชาตญาณ ทุกคนล้วนมีความกลัว แต่บางคนกลับไม่เรียนรู้ที่จะรู้จักกับความกลัว และหาวิธีเอาชนะความกลัว สุดท้ายแล้วความกลัวนั้นก็จะเป็นเหมือนตัวถ่วงของเรา ทำให้เราไม่กล้าทำเรื่องนู้นเรื่องนี้สุดท้ายก็ปิดกั้นโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตเรา และปิดกั้นโอกาสที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยครับ เจ็ด เรามีความคิดที่ผิดและพฤติกรรมที่ผิด ตัวที่กำหนดระดับของความสำเร็จว่าจะสูงหรือต่ำนั้น คือวิธีคิดและการกระทำของเราเอง แต่คนที่ล้มเหลวนั้นมักจะไม่สามารถควบคุมความคิดหรือการกระทำของพวกเขาเองได้ ได้แต่ปล่อยไปตามอารมณ์และความสบายจนมากเกินไปครับ แปด เมื่อเราล้มเหลว มีความเชื่ออย่างจำกัดและจำฝังใจ ความทรงจำและความเชื่อของเรานั้น มีผลมาจากประสบการณ์ที่เคยเจอมา เช่น ในตอนสมัยเรียน หรือสภาพแวดล้อมที่เติบโตมา เราใช้ความเชื่อและความทรงจำเหล่านี้มาเป็นตัวตัดสินว่าเรื่องใดเป็นไปได้ หรือเรื่องใดเป็นไปไม่ได้ส่วนมากคนที่ล้มเหลวก็มักจะรีบด่วนตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาโดยไม่ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน และยังไม่ยอมเปิดใจยอมรับความคิดใหม่ๆ เช่นเมื่อสมัยเด็กเคยทำอะไรผิดพลาด ก็มักจะมีความทรงจำแย่ๆติดตัวมา จนถึงคราวที่ต้องเจออีกครั้ง ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนความทรงจำนั้นได้ครับ เก้า เราไม่มีความเชื่อในตัวเอง หลายคนล้มเหลวเพราะไม่เคยเชื่อในความสามารถของตัวเอง เรื่องนี้อาจเกิดจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาในอดีต จากโรงเรียนหรือจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ คนที่ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเอง และไม่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้นั้น ไม่มีวันที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับเก้าเส้นทางเดินเข้าไปหาความจน เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้เตือนสติให้กับตัวเองเพื่อไม่ให้หลงเข้าไปในเส้นทางแห่งความจนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะว่าความจนนั้นมันน่ากลัว อย่ากลัวที่จะล้มเหลวหากเรายังไม่ลงมือทำครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้หลุดพ้นจากความจนก้าวไปสู่ความสำเร็จในอาชีพร่ำรวยเงินทองและขอให้มีความสุขกับชีวิตครับ ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ